สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Ke-10 ทะเบียนกไก่มม้า1831 สุพรรณบุรีนะครับ Toyota Ke-10 เป็นรถในตระกูล Corolla นะครับ KE10 คือต้นตระกูล Corolla เลยนะครับ คันนี้เป็น 2 ประตูนะครับ รูปร่างสวยนะครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่โดยรวมยังดูดีนะครับ รถปี 1967 จดทะเบียนไทยปี 2510 เลยนะครับ ของเดิมๆยังอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ ลายเซ็นนะครับ ได้แหลกหลังคาเพิ่มมานะครับ อันนี้ของแต่งนะครับ กันศาสตร์เพนกวินนะครับ เรือนไมล์เป็นตัวนี้นะครับ เข็มทุกตัวขึ้นครบนะครับ วิทยุฟังได้นะครับ ต้องติดเครื่องก่อน แอร์เย็นนะครับ เบาะสวยนะครับ รถแห้งๆเดิมๆดีนะครับ โดยรวมยังดูดีนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับเครื่องยนต์เดิมเป็นเครื่อง 4K แบบนี้นะครับอ๋อลืมติดเครื่องให้ดูนะครับ สักครู่ครับติดง่ายครับ เครื่องคาร์บูเรเตอร์เดิมๆเลยครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เครื่องเดินนิ่มเดินเรียบมากนะครับ ใช้งานต่อได้ทันทีเลยนะครับวิทยุนะครับ เทปเอาไม่ออกนะครับ วิทยุฟังเอานะครับ จูนเอา
อย่างไร นั่นก็
แอร์เย็นนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ อยู่นี่นะครับ ทะเบียนไม่ขาดต่อนะครับ 2567 นะครับ ทะเบียนกไก่มม้า1831 นะครับ เอกสารครบครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ น้ำมันความร้อนความเร็วขึ้นครบนะครับ รถ4เกียร์เดิมๆทำความเร็วได้ดีนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ แอร์ดังนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Ke-10 คันนี้ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้สวยไปทำต่อนิดหน่อยเก็บสีนิดหน่อยก็สวยแล้วครับคันนี้ โดยรวมรถเดิมๆดีนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Ke-10 คันนี้ เริ่มหายากแล้วนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีขับได้เลยนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ในทุกๆแพลตฟอร์มของช่องบังฟาทั่วไทยด้วยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วจะหารถดีๆ สวยๆ แปลกๆมาให้ชมในราคาประหยัดกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ